นั่นแหละ
อ่ะ
โอ้ดีมากๆเลย
ประสบการณ์
ดีมากๆนะ
รู้สึกเราบ้างไหม
ดีแบบไหนบ้างคะ คุณพี่
อ๋อไอ้ที่เคยเกิดเวียนหัวน่ะ
ค่ะเวียนหัวค่ะ
หนักหัวเวียนหัวที่บ้านหมุนนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตั้งแต่กินไอ้นี่แล้วไม่ได้กินยาแก้เมารถเลยนะ
อืมเห็นไหม
อืมฮึ
ตอนแรกเลยกินทุกวัน
ปรับสมดุลร่างกาย
อืม
ถึงได้แนะนำไอ้แจ๋วไปไง
ครับครับ
อ่าแล้วเรื่อง ข้อเข่า
โอ้ขอ
แขน
ไอ้ที่เห็นชัดๆคือแขน
น่ะ
อ่ะค่ะ
เราเสียวอยู่ในกระดูกใช่ไหม
ครับ
ใช่
กำอะไรเกือบไม่ได้แล้วเนาะเ
อื
อ่าฮะ
พราะว่าเราผ่าตัดไอ้นี่มา
ม
ครับครับ
แรกๆถึงก็ตอนนี้มันหายไปแล้วเนาะ
อืม
น่ะ
แค่เดือนเดียวไม่น่าเชื่อ
ใช่
อืม
วันนี้คือบอกต่อครับ
เออ รวมๆแล้วใช้ได้
ครับแล้วไม่แพง
เออ
ดีดี
<laughs> ไม่สุดยอด
เออ เออ เราก็ว่าอย่างนั้นแหละ เราเนี่ยเราตั้งใจจะไปหาหมอเฉพาะทางนะหมอที่โรงพยาบาลหลังสวนน่ะ
ครับ
ไม่ต้องไปแล้ว
เขาบอกว่าให้เราไปหาหมอเฉพาะทางที่ว่าน้ำในหูไม่เท่ากันที่เราเป็นน่ะ
อ่าอ่า
อืม
บ้านอยู่ๆบ้านหมุนเหลือกตาพันนี้ก็ไม่ได้ถามพวกนี้ดูอ่ะพวกนี้พาส่งโรงพยาบาลนะวันก่อน
อ่าอ่า
อืม
อืม
แล้วอ้วกไม่หยุดนี่เราตั้งแต่กินไอ้นี่นะ รู้สึกเวียนหัวนี่มันคลายอ่ะ
นี่
มันไม่เหมือนก่อนอ่ะ
ครับดีใจด้วยนะครับ
อืม
ดีใจมากๆส่ง
ใช้ได้ผ่าน
ครับครับนั่นแหละ
มอบความ ส่งมอบสุขภาพที่ดีให้เห็นไหม
อืมจริงๆเราไม่ได้
นั่นแหละนั่นแหละ
ซินเดอเรสข
โม้
ครับครับ
องเรา ค่ะ
เราเลยเอาซ้ำไงเราเป็นคนที่ใช้ตังค์เป็นอ่ะ
เออ <laughs> อ๋อ มันไม่
เก่งเก่ง
<laughs> เออ
แพง